โอ้ยเออเออแตก
รู้อยู่ครับไป เบิดหลายแท้ๆนี่พวกเจ้า
อ่าไอเฟียส
โอ้ยก็มาเยอะแต่รู้
เฟียสเฟียสอยู่ตรงไหนอ่ะอ่าช่วยด้วยเกือบละเกือบละ
อันนี้ไปขายหมด แก้วขมไป
อ่า
เฟียตาย
แม่ดูกินไม่เก่งเลย
เกลียดเกมนี้
เก่งแต่ว่าบัว
เอ้ยตั๊กแตนได้กินหญ้าไหมเนี่ย
เอ้ย
ได้กินนะดูตั๊กแตนนะมีมีลำหำด้วยไหม หืม
โอ้ตายแล้วเปลี่ยนถุงซะถุงนี้เขาเลือกไว้แล้ว เขาเป็นผู้เก็บเขาเป็นที่เลือก
พี่มาถึงแล้ว
แตงจะตายแล้ว
เฟียส
ตอนนี้พี่แตงเห็นเฟีย
มาใหญ่วะเนี่ย
เออ
ตายไหม
มาไง
เอาเอาครั้งเลือกเอาครั้งเลือก
ไอโอมไอโอม
อะไร